พระสงฆ์จะได้เจริญบท จุดเทียนชัย เราก็จะได้จุดพร้อมกัน สำหรับเจ้าภาพที่อยู่ด้านบนนี้ มี ท่านนายอำเภอนาว่าท่านนพดลพลซื่อ ท่านนายกศิลป์ปักกิ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนางัว ท่านสามารถดาวเศษปศุสัตว์อำเภอ แล้วก็ท่านปลัดกิตติภูมิบุพศิริ นางสาววินภา แล้วก็คุณแม่ทองอินนิ้วพรมคุณพ่ออภิสิทธิ์ เจริญพรได้ขึ้นมาด้านบน ไม่ออกจุดเทียนไว้เด้อเห็นโบเทียนยาวๆจุดไว้ จุดเทียนไว้ซะก่อนอย่าเพิ่งจุดนะ ขอนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสิริวัฒน์เจ้าคณะจังหวัดนครพนมครับได้เป็น ตัวแทนคณะสงฆ์ได้เป็นประธานจุดเทียนชัย
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตโร วโร สังโฆ มาคัมปลาโท
จุดพร้อมกันเลย
จะเย เจ ตังรัตนาตยังเอ ตัสสา นุภาเว นะสั Sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu te. Namo me buddhatejena tejasā ratanattayadhammikā.